안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Wuthering Waves นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะพาน้อง Cartethyia มาโซโล่หอคอยกันทุกคน ซึ่งรอบที่แล้วน้อง Cartethyia ทำไว้ดีมากเลยอะคือแบบเล่นโซโล่ได้สบายชิบหายเลยอะ รอบนี้ผมก็ไป test แล้วทุกคน ก็คือสบายเหมือนเดิม เป็นตัวละครที่แบบเดี๋ยวนะ คือจะเล่นคนเดียวเลยเหรออะไรเงี้ย แต่ตัวละครน้องเลิศจริงตอนนี้ให้ the best เลยตอนนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับทุกคนเรามาดูบิวของผมกันเนาะ ซึ่ง
分断から標高から生まれ
ก็ไปปรับของมานิดหน่อยครับทุกคนให้เลือดถึง 50,000 เนาะ แล้วก็เป็น Energy Regen 118 ที่จริงต้อง 130 แต่ทำได้แค่เนี้ย ตอนเนี้ยคือแบบปรับยากจริงตรงเนี้ย เพราะเราต้องมาโฟกัส crit rate กับ crit dam ด้วยไง crit dam ประมาณ 300 อ่ะกำลังดีเลยอ่ะกำลังแบบโอ้โหแรงสนั่นอะ ประมาณนี้ก็ <laughs> ถือว่ายากแล้วนะทุกคน อาวุธก็เป็นประจำตัวนะครับ Echo ก็เป็น Echo ใหม่เนาะ คอร์สก็เป็น 4 4 แล้วก็ 1 1 1 1 นะครับทุกคน 1 1 1 สิ 1 1 1 เยอะจังเยอะจังเมื่อกี้ นะ แล้วก็ Forte เต็มนะครับทุกคน 10 10 10 10 10 เนาะ แล้วก็เป็น S0 นั่นเอง ซึ่งเราจะเอาน้องไปโซโล่เลย โคตรจะเลิศอะผมบอกเลย ผมเล่นให้ดูทุกคน ว่าโคตรเลิศอะแต่คืออยากให้กดน้องเก็บไว้อะน้องเล่นเดี่ยวๆก็เลิศเนาะ ซึ่งตอนนี้ตู้ก็อีก 8 วัน นะครับทุกคน ตอนนี้ตู้ก็อีก 8 วันนะครับ ก็ ลองใช้คลิปนี้ตัดสินใจดูว่า เอ้ย คุ้มไหมอะไรเงี้ย ผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มมากเลยอะ Cartethyia ตอนเนี้ย คือเล่นโซโล่ได้ ตั้งแต่ผมเล่นหอคอยมาไอห้องที่ยากๆอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่สามารถเอาใครไปโซโล่ได้เลยอะ ตอนนี้คือมี Cartethyia ตัวเดียวใน ID ผมที่สามารถวิโซโล่ได้ แล้วก็เวลายังเหลือเยอะอะไรเงี้ย มาเราไปเล่นกันเลย ให้ดูว่าตัวน้องแบบเลิศแค่ไหนอะหอคอยรอบที่แล้วอะทำไว้ดีมากเลยอะ มา step เดิม ปึ๊บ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  ปึ๊บ
神のしじま
ลง ulti
悔い改めろ。
แล้วเราก็เก็บ debuff ลมให้ครบ3เท่านั้นแหละทุกคน
脱する改め。謝罪
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราใช้ร่างเล็กอะ
習熟を。この近くに
นี่แค่นี้แหละ เล่นโซโล่คือไม่ต้องคิดมากทุกคน เก็บ debuff ลมไม่ครบ ดูดิ เลือดมอนหายไปไหนนะ นี่เพิ่ง4 นาทีครึ่งนะ
神の宝刀。
ย้ำว่าเป็น S0 นะทุกคน อันนี้คือ S0 นะ เล่นสบายมากอะ
真の姿、ここに顕現する。
อันนี้เราจะเล่นให้แบบหลอดร่างนี้เกือบเต็มนะ หลอด Forte Circuit อะแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นร่างเล็ก เราจะได้แบบ debuff ลมครบนะทุกคน
破滅の一撃。
ประมาณนี้เนาะ โอเค ปึ๊บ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 เพราะ skill มันจะ cooldown ทันพอดี skill E แล้วก็ผ่าเลย
天地を切り開け。
บึ้ม ไม่หลบทั้งสิ้นอ่ะเออหลบละหลบหน่อยหลบหน่อย เกมบอกหลบหน่อย เนี่ยตอนนี้เหลือ3 นาทีแล้วเหลือ3 นาทียังเนี่ยเลื่อนมันจะตายละ
海よ。
แล้วก็เล่นคือมันสบายจริงทุกคนมันแบบเนี่ย ผมหลบน้อยมากเลยนะรอบเนี้ย ผ่านแล้วทั้งที่เหลือเวลาเยอะอยู่นะ แล้วก็เล่นคนเดียวแล้วก็ <laughs> ได้3 ดาว ดูห้องต่อไปดีกว่า มาทุกคนห้องนี้ก็จะเป็นมอน3เบฟเนาะเพราะฉะนั้น เราต้องกรุ๊ปมอนนิดนึงนะครับทุกคน
天幕よ、落ちよ。隠し島ね。
เราต้องกรุ๊ปมอนให้ได้นิดนึง
潮風よ。
เดี๋ยวเราปั่นอันติตรงนี้ ฟึบปึ้ง เนี่ยทุกคนโคตรเร็วอ่ะถ้าเราคุมมอนดีๆอ่ะ
神の恩寵を。
ผมหลบไม่เคยหลบตัวนี้พลาดไม่เคยหลบตัวนี้แบบได้เลยไม่ใช่พลาดตุกพลาดตลอดไม่เคยหลบได้เลย ผมไม่ค่อยได้สู้กับบอสตัวเนี้ย แบบ ตั้งแต่ฟาร์มมาโชว์คีปเปอร์ก็ไม่ได้สู้อีกเลยอ่ะ
神の恩寵を。
โอเคแล้วก็ผ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
悪を滅ぼそう。
บึ้ม นี่ขนาด S0 นะ 30,000 แล้ว อาจจะต้องหลบหน่อย
神の恩寵を。
เวลายังเหลืออยู่เลยทุกคนเห็นปะ คือมันง่ายมากโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่ค่อยได้หลบไม่ค่อยได้เล่นกับตัวเนี้ยเลยแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่
真の姿、ここに権限する。
เดี๋ยวรอเล่นร่างนี้ปิดไปเลยเนี่ยเวลายังเหลืออยู่เลย
断言する荒波。高波よ、
ปึ๊บปึ๊บผ่านติ
天地を切り開け。
บึ้ม ผ่านแล้ว ได้3 ดาวด้วยเนี่ยทุกคนเห็นปะเราผ่านแล้ว3 ดาวโดยที่เล่นแค่คนเดียว ของโคตรจะดีอะ ตัวละครน้องตอนนี้คือมันแบบมันโอพีมากเลยอะเล่นในแบบหอคอยคนเดียวอะสบายมากเลยอะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เราก็มานี่ให้ดูว่าน้อง Cartethyia น่ะที่มีแค่ S0 แล้วก็ประจำตัว
融合から生まれた力。
ขัด 1เนาะ ก็โคตรจะเลิศแล้วอะ เราเล่นคนเดียวได้เมื่อกี้ เวลายังเหลือแล้วก็ได้ดาวครบด้วยสำหรับคนที่ ตัดสินใจว่าจะกดตู้นี้ดีไหม ผมก็แนะนำนะครับทุกคนอยากให้กดไว้ เพราะว่าตัวละครมันเป็นนี่นะเป็นตัวละครหลักด้วยเป็นเจ้าเมืองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัวละครสำคัญอะเราก็ควรจะมีเก็บไว้ใน ID หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตัวละครดีจริงทุกคนเนี่ยนะผมไม่มีเคียร์คอน่านะผมเล่นเป็นทีมโลเวอร์ชูคิปเปอร์นะยังแรงเลยอะแล้วนี่เล่นเดียวๆอะก็ ต้องทำไปแล้วปะ <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านหอคอยหรือเนี่ยด้วยคนเดียวเราก็ไม่ต้องมีทีมแล้วปะ คือมันโคตรจะ ดีอะแต่ว่า นั่นแหละมันดีที่อาวุธด้วยเพราะว่าอาวุธแบบ อาวุธต้องมาจำตัวจริงๆ Cartethyia เพราะว่าแบบดูดิ
融合から生まれた力。
การให้ stat การให้อะไรคือ ยังไงอาวุธประจำตัวก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับทุกคน <coughs> ลงทุนนิดนึงกับน้องนิดนึงผมอยากให้ลงทุนเพราะว่าคุ้ม มันดีจริงลงทุนกับอาวุธให้น้องขัดหนึ่งพอเล่มเดียวพอเลยแล้วก็อีกศูนย์เหมือนผมก็ได้อย่างเงี้ยผมก็เล่นผ่านหอคอยสบายๆเลยอะ เมื่อกี้ผมหลบน้อยมากเลยนะ
今日お話しするのは
โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายคลิปนี้ก็
生徒と騎士が邪悪なミュージックと戦う物語です。
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยให้สำหรับคนที่ตัดสินใจว่าจะกด Cartethyia ดีไหมนะครับทุกคนก็ให้คลิปนี้ให้การต่อสู้นี้เป็นแบบว่าสิ่งช่วยตัดสินใจของ
もちろん。
ทุกคนนะครับทุกคน บ๊ายบายผมไปละ